สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับทิดเม่นพบแฟนเกมครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Sorare เช่นเคยครับ วันนี้ก็ทิดเม่นจะพามาดูตัวสีฟ้าตัวแรกครับของทีมทิดเม่นนะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้ครับลุควอลเตอร์ครับ ก็เป็น ยู ยี่สิบสาม นะครับ เป็นการ์ดกองหลังนะครับ สัญชาติฮอลแลนด์ครับ มีใบที่หนึ่งเลยนะครับ มีสิบใบในโลกครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นใบเดียวในโลกครับตอนนี้ เพราะว่าใบนี้เป็นใบฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมยังไม่เคยยังไม่เห็นใบที่สองที่สามออกมานะครับ ตอนนี้มีแค่ใบที่หนึ่งออกมา ก็ถือว่านับได้ว่าเป็นใบเดียวในโลกในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันครับ ก็มาดูสถานะคร่าวๆของคุณลุควอเตอร์นะครับ ก็การ์ดใบนี้นะครับที่เม่นไปแลกมานะครับ เดี๋ยวทิดเม่นเปิดหน้าตาการแลกให้ดูกันครับสักครู่นะครับ อ่าโอเคครับ นี่ครับ ทิดเม่นครับ ก็เอาดีโก้มาราโดน่านะครับ ของทิดเม่นนะครับ ไปแลกเอามาเป็นลุควอเตอร์นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นการข้ามเชนเลยนะฮะ จากนักเตะตำนานนะครับ มาสู่นักเตะ ยู ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นตัวสีฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานคร่าวๆครับ อ่า ห้านัดหลังสุดนะครับ ไม่ได้ลงแค่แมตช์เดียวนะครับ คือแมตช์ที่วันที่หกกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนแมตช์อื่นก็ได้ลงครับ สิบสามกุมภาพันธ์ สิบเก้ากุมภาพันธ์ ก็นัดล่าสุดครับ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ตำแหน่งที่ทิดเม่นไปดูในทีมเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นสำรองนะฮะ สำรองแต่ได้ลงทุกนัดนะครับ จะเปลี่ยนแทนอเล็กบุตเนอร์ครับ เด็กเก่าแมนยู ก็คืออเล็กบุตเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวจริงนะครับ จะอยู่เล่นทางฝั่งแบ็กซ้าย แล้วก็จะมีนี่แหละครับลูกวอเตอร์นะครับ จะลงครับ แล้วทิดเม่นเช็คย้อนดูย้อนหลังฮะ สิบนัดหลังสุดนะครับ ลงเป็นลงเป็นตัวจริงแค่สองนัดครับ แล้วก็ตัวสำรองครับ แปดนัด แล้วก็จะส่งมาช่วงนาทีที่หกสิบ เจ็ดสิบนะ แทนอเล็กบุนเนอร์เลยครับ แทนตำแหน่งกันเลย ก็แต้มก็ที่เห็นก็คือมีเวลาน้อยนะครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีครับ ว่าลงมา สิบ ยี่สิบ นาที แต่ว่าได้ลงทุกแมตช์นะครับ ผมดูแล้ว ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับ อาจจะขึ้นมาขึ้นมาแทนในอนาคตได้ครับ เพราะอายุยังน้อยอยู่ตอนนี้ อายุ ยี่สิบสอง ปีนะฮะ ที่มาเล่นกับในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์ได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วแมตช์หน้าครับที่จะได้ลงนะฮะ วันที่สาม วันที่หกเดือนสามนะครับ งานหนักครับ เจออาแจกครับ นัดล่าสุด ที่เจอกันนี่อาแจกถล่มไป ห้าศูนย์ นะฮะ ไม่รู้นัดนี้กองหลังก็จะเสียคะแนนหรือเปล่านะฮะ ครับ ผลงานโดยรวมของเขาครับ ของแมตช์นี้ ก็เราไม่เสียเวลานะครับ เราก็ข้ามไปเลย นี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ การ์ดเหลืองครับ เขาจะมีออกมาแล้ว สองร้อยห้าสิบเก้า ใบนะครับ การ์ด rare สีแดงครับ มี เก้าสิบเจ็ด ใบ แล้วก็การ์ด super rare นะครับ มีอยู่ สี่ ใบนะฮะ แล้วการ์ด unique card นี่ยังไม่ออกมานะครับ นะครับ เวลาเตะ สามร้อยแปดสิบห้า ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า เราเราไปดู ราคาในตลาดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวทิศเม่นจะขออนุญาตเลือกเป็น การ์ด super rare เลยนะครับ สี่ใบ ปึ๊บ นี่ครับ จะเห็นไหมครับ การ์ดสีอ่อนกว่าเนี่ย สีฟ้าอ่อนจะเป็นการ์ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะมีสีที่อ่อนกว่านะครับ เป็นการ์ดปีใหม่นะครับ จะออกมาแล้ว สาม สามใบนะครับ มีใบหนึ่ง ทับสิบ ใบสองทับสิบ ใบสามทับสิบนะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้ออกมาใบเดียวครับ ใบที่หนึ่งทับสิบครับ ก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นการ์ดใบเดียวในในโลกของปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าหมายเลขสองถึงหมายเลข สิบ เนี่ยยังไม่ออกมานะฮะ จนภาคใหม่เนี่ยออกมาแล้ว ก็ถือว่ามีคุณค่าครับ ใครได้ไปนะฮะ ก็ราคาตั้งขายอยู่ตอนนี้มีคุณ แฮนส์บรอถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ตั้งขายอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า อี ที เอช นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ก็ใครจะติดต่อทิศเม่นเนี่ย ซื้อมาได้นะครับ ผมไปตั้งแต่ อ่า ศูนย์จุด หนึ่งห้า อี ที เอช แล้วฮะ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาต่อรองราคาได้ครับ ผมไม่ขายถึง ศูนย์จุดสี่เก้า แล้วครับ น่าจะราคา สูงไปนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ส่งเข้ามาได้เลยฮะ ข้อเสนอ จะกดรับให้อย่างไวฮะ อืม ก็นี่ก็คือ ภาพรวมของตัวนักเตะสีฟ้าทิศเม่นนะครับ เพราะยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปประมูลการ์ดให้ชนะนะครับ สำหรับคนที่สมัครผ่านลิงก์ของทิศเม่นนะครับ ประมูลการ์ดชนะ ห้า ใบนะครับ ถ้าชนะ ห้า ใบเราจะได้สุ่มกาชาฟรี หนึ่ง ครั้งเนาะ ก็ ถ้าเราสุ่มเราเปิด ห้า ใบครบใช่ไหมครับ ทิศเม่นก็จะได้เปิดด้วย ห้า ใบนะครับ เดี๋ยววันนี้ทิศเม่นก็จะให้ดู การ์ดที่ทิศเม่นเปิดได้นะครับ ส่วนมากจะเกลือนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกลือทุกใบนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เนี่ยครับ แรกๆกับใบแรกๆก็ถูกครับ อย่างเงี้ยครับ ใบนี้ทิศเม่นเปิดได้นะครับ ขายกันอยู่ที่หลัก ไม่กี่เหรียญครับ นี่คนนี้ครับ โจนาธาน ไมดาน่า เดี๋ยวเราไปดูราคาต่ำสุดตลาดนะครับ ขายที่สองเหรียญครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวที่แพงสุดที่ได้ตอนนี้นะฮะ ที่ผู้สนับสนุนที่สมัครผ่านลิงก์ที่เม่นรับประมูลชนะนะครับ ผมก็ไปเปิดมาได้ตัวนี้ครับ ตำแหน่งโกอายุ ยู ยี่สิบเอ็ดครับ มีราคานะครับ โกนี่แพงนะครับ ถึงถึงจะแบบไม่ได้ลงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูราคาต่ำสุดของเขาเลยครับ ตอนนี้ราคาอยู่ สิบห้า เหรียญครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสนะครับ เพราะว่าการสุ่มกาชาเนี่ย มันเป็นการสุ่มเนาะ มันก็โอกาสเกลือค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าฟลุกได้ตัวแพงขึ้นมานี่ มีตังค์ใช้ไม่รู้รู้ตัวนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปประมูลการ์ดนะครับ ใส่ใครที่ยังประมูลไม่เป็นเดี๋ยว อ่า หรือฟื้นความจำให้คร่าวๆตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ กดที่ Market นะครับ Market เสร็จแล้วก็ New Card Auction นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็หาตัวถูกก่อนก็ได้ครับ ถ้าประมูลเราอยากสุ่มกาชาดูครับ เราหาตัวที่ไม่ต้องแพงมากครับ ไม่ต้องถึงสิบเหรียญครับ มันจะมีอยู่ครับ พวก พวกตัวไม่ได้ลงครับ ตัวสี่เหรียญห้าเหรียญ อย่างนี้ก็ถือว่าแพงนะครับ เราหาแบบตัวละสองเหรียญสามเหรียญนะครับ เนี่ยห้าเหรียญอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าแพงนะครับ แพงนี่หมายหมายถึงว่าไม่ใช่ว่านักเตะไม่ดีแล้วมันแพงครับ หมายถึงว่าถ้าเราจะซื้อมาสุ่มกาชาเฉยๆครับ ผมไม่แนะนำนะฮะ เนี่ยครับ ตัวอย่างเงี้ยหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยครับ ถ้าจบก็อยู่ประมาณสองเหรียญสามเหรียญเนี่ย ตัวนี้อย่างตัวนี้ฮะ ก็พอสู้ได้นะฮะ ก็เป็นว่ายังไงก็อย่าลืมเข้าไปประมูลการ์ดด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครผ่านลิงก์เพื่อนนะครับ แนะนำครับว่าให้สมัครผ่านลิงก์เพื่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สมัครผ่านลิงก์เพื่อนจะไม่มีแคมเปญการสุ่มกาชาให้นะครับ อ่า ก็ยังไงก็ถ้าไม่มีคลิปลิงก์ยังไงเนี่ย ทิศเม่นจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่างนะฮะ ก็สุ่มประมูลการชนะห้าใบได้สุ่มฟรีใบเหลืองใบหนึ่งนะครับ ครั้งเดียวในเกมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเนาะ ถ้ายังไงคลิปหน้าทิศเม่นจะมีข้อมูลอะไรมาฝากก็อย่าลืมเข้ามาติดตามชมช่องทิศเม่นพบแฟนเกมทั้งทางเพจ YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ